ไปไหนอ่ะ
ทุกคน นี่ต้น ไม่ใช่นี่หว่า ไอ้วุ้นอยู่ไหนอ่ะ
วุ้นเหรอ
ใช่
หมดแล้วมั้ง
ยังไม่ยังไม่ได้หมดสิห้าหมดห้าหมดไหน
หมดแล้วน้องขวัญกินหมดแล้วมั้ง
เอ้า
ตักน้ำมันราดก็ได้นะจริงๆอะ ขโมย น้ำมันร้อนๆตักราดไปก่อน
ไปดูนะขวัญดีกว่าครับทุกคนตามผมมา นี่นะครับอันนี้คือนาขวัญครับ ตอนนี้นาขวัญกำลัง
ก็ว่าจะหายหน้าหายตาไปไหน ทำอะไรอ่ะ
ทำงานอยู่ค่ะ
อือหือ คนนี้แอบอู้งานมาทำนะคะ ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ก็ไม่ต้องหนี เออ
ยกล้อค่ะยกล้อ
ปิดปิดปิดแก๊สก่อน
ยกเลยใช่ไหม
ว้าวว้าว
นี่นะครับ บาดีตาโอ ตาตาตาบอตาบาตาปะตาโล เราช้อนกับส้อมมากันทุกคน
เอาข้าวเหนียวมาด้วยนะ
ครับ บาดีก้าดู ตา เดี๋ยวทำมา พวกเรามาทำอะไรกันนะครับตรงนี้ ตรงครัว
มาหาช้อน
อ๋อ
โอ้ย ความจำ กระติบข้าวไม่เอาอ่ะ จะกินกับอะไร
เอาถือมา
ถือเองเลย ภารกิจนี้แกรับไป
แต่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  นี่นะครับ
นั่งกินกลางลานไปเลย
เดี๋ยวสวนใหญ่อันนี้พ่อพาดกับแม่บุญเป็นคนทำปลูกใหม่ครับแล้วคุณจะเข้าไปนั่งกินนะครับอย่าด่าอย่าด่าน้องกินนะครับ อย่าไปบอกพ่อพาดนะครับ
อ้าวอ้าวโดนด่าแล้ว มานี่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  อ๋อเหรออ๋อเหรอไปตรงนู้นไปตรงนู้นข้างนั้นนะ
อย่างน้อยเราก็ยังมีความหวัง ตอนนี้ตอนในก่อนเห็นมีพยาธิแถวนี้น้องฟิล์มว่าไม่เอาดีกว่าไม่ปลอดภัย
นั่งสักที่เถอะ
ไม่เอาตรงนี้ดีกว่า
สำหรับคลิปนี้พวกเราก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ
อย่าอย่าเพิ่งครับผม
โอ้ย เดินร้อยปีกว่าจะถึง
นี่นะครับอันนี้เราก็ทำเสร็จแล้วไม่จะมากินเลยนะครับ
โอ้ยหนูไปหน้าไปโดนอะไรมา
โดนหนามเง
ย่าอะไรเพิ่งอาบน้ำให้เมื่อวาน
น้องบอกหน่อยครับตรงคอตรงช่องเจ็บทางไหนครับ
โอ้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  ขอบคุณมากครับ
อืม อืม
ขอ
ขอ สำหรับคลิปนี้ก็จบของเราแค่นี้นะครับ
กินให้หมดก่อนแล้วค่อยพูดครับ
ครับผม กินทั้งหมดน้องฟิงก็เก็บคนเดียว
น้องแพม ทำให้กินอีกหน่อยไม่อิ่มอ่ะ
ก็ได้แต่ต้องให้ที่กินน้ำก่อน
ไม่เลย
สำหรับคลิปนี้ก็จบภายในแค่นี้นะครับ เดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ให้น้องฟิงด้วยนะครับ บ๊ายบายครับเดี๋ยวจะพาไปนาขวัญไปกินไข่ดาวก่อนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีมา